ครับสวัสดียามเย็นวันเสาร์นะครับนะ วันนี้จะให้ดูวิธีการขยาย พันธุ์ชวนชมนะครับนะ ชวนชมนี่ปกติเราจะเห็นด้วยการ ต่อยอดเสียบยอดใช่ไหมครับผมวันนี้ผมจะให้ดูวิธีการตอนกิ่งครับผมเห็นไหม นี่ตอนกิ่งก็ได้ผลนะครับตอนกิ่งออกรากเหมือนกันเห็นไหมรากเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการขยายพันธุ์ชวนชมนะครับตอนกิ่งก็ได้ครับนะ หรือว่าจะเสียบยอด ก็ได้นะครับนะ ทำได้หลายวิธีนะครับนะ ก็ลองดูนะครับทำง่ายๆนะครับงานอดิเรกนะครับนะ สนุกสนุกนะครับลองทำดูนะ ว่างๆเราก็ยกรากขึ้นมาโชว์โขดมั่งนะครับนะแบบนี้นะครับ เห็นไหมสวยๆครับผมเห็นไหมรากชวนชมนะครับ อ่านี่สวยๆเลยครับผมเห็นไหม อ่าชวนชม เลี้ยงไว้ในกระถางนะครับสวยงามนะครับนะเป็นไม้ที่ชอบแดดนะครับ อ่าเป็นไม้ที่ชอบแดดครับผม อ่า เอาให้ดูอีกอย่างครับอันนี้เป็น คนเหนือเขาเรียกว่าหนามโค้งนะครับนะหรือว่า ยวมนะครับนะเอาไปยำใส่ปลาทูอร่อยอันนี้ใช้วิธีตอนกิ่งก็ได้ครับผมนะนี่ผมก็ตัดมาเมื่อกี้นะครับนะ ก็ออกรากดีครับปกติเราจะใช้วิธีการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ แต่วันนี้เรามา ใช้วิธีตอนกิ่งก็ได้ครับก็ได้ผลเช่นกันโอเคครับผม ลองดูนะครับผมสวัสดีครับ